แกงอ่อมเนื้อใส่ใบพริกค่ะ สีสันสวย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็จะมีมะระนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นใบพริกค่ะ ใบพริกขี้หนูก็ได้ หรือว่าพริกขี้หนูสีขาวๆ พริกกะเหรี่ยงได้หมดเลยที่เป็นใบเขาค่ะ จะมีเนื้อที่หั่นแล้ว เครื่องอันนี้จะเป็นมะระนะคะ เราจะหั่นมะระก่อน ลูกไหนที่แก่เนี่ยเราจะเฉือนเอาเฉพาะเปลือกนะคะ แล้วก็ไม่เอาเม็ด แต่ถ้าลูกไหนอ่อนเราก็จะเอาทั้งเม็ดเลย เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ไปประมาณสักสามลูก หั่นเตรียมไว้เลยค่ะ เราได้โขลกพริกแกงของเราแล้ว แล้วเราก็เอาเนื้อลงไปเลยค่ะ พริกแกงของเรามีหอมแดง ตะไคร้ พริกแห้งนะคะ ก็ตำรวมกันนะคะ แล้วก็เราจะทำการคั่วเนื้อก่อนนะคะ คือเอาลงไปเลยและไม่ต้องเติมน้ำ แล้วเราก็จะเติมน้ำปลาร้าลงไปก่อน เพื่อที่จะไม่ให้กระทะแห้งค่ะ คนเขาให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลย เพื่อไม่ให้กระทะของเราแห้งเกินไปนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมผงนัวลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราเติมไปแล้วเนี่ย เราจะคั่วจนกระทั่งเนื้อของเราเปลี่ยนสีนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเราเติมเครื่องไปแบบนี้กระทะเราจะไม่แห้งค่ะ มันจะทำให้เนื้อของเราสุก หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำลงไปค่ะ การเติมน้ำเนี่ย เราจะเติมให้พอท่วมเนื้อของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เกลี่ยให้เขาดีๆหน่อย แล้วก็จะตุ๋น ตุ๋นจนกระทั่งเนื้อแบบเปื่อยนะคะ หลังจากเนื้อเปื่อย เราก็จะใส่มะระขี้นกลงไป พอดีเรามีฟักที่เหลือจากการทำต้มจืดเสียดายก็เลยใส่ลงไปด้วยค่ะ ก็ใส่ลงไปได้ด้วยกันเลย พอเราใส่มะระขี้นกลงไปเนี่ย เราจำเป็นจะต้องกดให้เขาจมน้ำหน่อยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้สุกเร็วๆ เนี่ยค่ะ เขาเริ่มสุกแล้ว เราก็จะชิมได้เลยค่ะว่าใช้ได้หรือยัง ของเรายังจะต้องเติมน้ำปลาร้าอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าขาดการนัวอีกนิดนึงเนี่ยค่ะ พอเติมน้ำปลาร้าเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราจะใส่ใบพริกลงไปค่ะ พริกเรางามมากเลยค่ะ เลยต้องเก็บมาทำเป็นแกงอ่อมเนื้อเนี่ยค่ะ พอใส่ลงไปก็กดเขาให้จมน้ำหน่อยค่ะ เขาจะได้สีสวยๆ ถ้าเราไม่กดเขาจมน้ำนะคะ สีเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หลังจากที่เขาเริ่มยุบตัว เราก็จะใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ อันนี้เป็นสุดท้ายแล้วนะคะ ใบแมงลักเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนเขาให้ทั่วๆเลยค่ะ ให้ใบแมงลักเขาจะ ช่วงนี้ก็จะหอม หอมใบแมงลักมากเลยค่ะ แกงอ่อมของเรานี่ก็จะ ถ้าเราใส่ใบพริกนี่จะหอมมาก มาดูหน้าตากันเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ